อาอูอาร์ปัดข่าวลงเอยแฟรงก์เฟิร์ตนะ ครอบชมหงส์เค้นฟอร์มครึ่งหลังจนได้ประตูชัย Liverpool จอท็อปโฟร์ฟานไดชี้สามสิ่งที่ควรทำก่อนจะบู๊แมนยูในศึกแดงเดือดพรีเมียร์ลีก เฮนโดไม่ได้มองเกมเจอกับทางวูฟในค่ำคืนนี้เป็นการล้างแค้นหรอกนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางอุสเซม อาอูอาร์กองกลางลียงที่มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมยักษ์ใหญ่มาโดยตลอดปฏิเสธข่าวที่ว่าตนนั้นบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมแฟรงก์เฟิร์ตแบบไร้ค่าตัวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แล้วโดยสปอร์ตสื่อวันของวิทยุเยอรมันรายงานข่าวว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้พร้อมที่จะเซ็นสัญญา ห้า ปีกับสโมสรบุนเดสลีกาเยอรมันโดยจะย้ายมาแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามมิดฟิลด์รายนี้ได้ออกมาปฏิเสธรายการดังกล่าวผ่านบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการโดยเขียนว่าบางคนรู้ก่อนแล้วว่าผมเฉยว่าผมจะไปเล่นที่ไหนในรายการหน้าซึ่งกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสนั้นตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางโรม่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยทางโจเซ่ โมรินโญ่ชื่นชอบเขามานานแล้วซึ่งเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสนั้นกำลังมองไปยังการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางและที่ผ่านมานั้นก็เซ็นสัญญากับทางเดบัญญามาติชแบบไร้ค่าตัวในช่วงเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกับทางจีนี่ ไวนัลดุมที่ยืมตัวมาจากทางเปแอสเชแหล่งข่าวในอังกฤษระบุเลยนะว่าอาร์เซนอลและก็แมนยูเองก็กำลังเฝ้าติดตาม อาร์ อู อาร์ อยู่เช่นเดียวกันโดยที่อนาคตของเขาก็ยังไม่แน่นอนหลังจากทวิตล่าสุดของเขาในครั้งนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ชมลูกทีมเล่นได้ดีในครึ่งหลังก่อนยิงชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไป สองต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยหงส์แดงนั้นขยับขึ้นไปอยู่ที่ หก ของตารางคะแนนได้แล้วหลังเปิดรังถอนแค้นวูล์ฟแฮมป์ตันไป สองต่อศูนย์ จากประตูในช่วงท้ายเกมของเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็ Mohamed Salah ซึ่งคล็อปป์ได้กล่าวนะว่าเรารู้ว่ามันเป็นอะไรที่ยากนะเรา control เกมได้หลายในช่วงหลายครั้งในช่วงเวลานี้มันมีจังหวะอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นโอกาสเรารีบไปในการเล่นในครั้งนี้เราเลือกจังหวะการเล่นได้ดีในครึ่งหลังเราต้องพยายามเล่นเกมรับให้แข็งแกร่งและก็สร้างโอกาสต่อเนื่องในภาพรวมนั้นเราเล่นเกมรับได้ดีในคืนนี้ทีโก้โชต้ากับตำแหน่งหมายเลขสิบสำคัญเป็นอย่างมากกองกลางช่วยกันเล่นได้ดีส่วนเกมรับนั้นเราดันลายสูงและชนะในจังหวะสำคัญขณะที่อารีอาริซงเนี่ยไม่ต้องเซฟอะไรยากๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักเตะในสนามมันเป็นประตูที่ดีอย่างชัดเจนดาร์วิน นูเยสยิงแต่ถูกลิฟคืนเพราะว่าโชต้าถูกจับฟาวล์แต่คุณต้องไม่เสียสมาธิเรานั้นลุยกันอย่างหนักจนได้ประตูแรกแล้วส่วนประตูที่สองเองก็สุดยอดเลยนะในครั้งนี้ ลุ้นท็อปโฟร์เต็มตัวกองหลัง Liverpool เผยสามสิ่งที่ควรทำก่อนจะดวลกับทางแมนยูในช่วงสัปดาห์นี้หลังชนะวูฟตันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดในครั้งนี้ โดยการที่ทางเฟอร์จิล ฟานไดค์ประกันหลัง Liverpool ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเขาทำไปหนึ่งประตูก่อนจะเปิดบ้านชนะวูฟแฮมป์ตัน สองต่อศูนย์ ช่วยให้ทางหงส์แดงเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด สามสิบเก้า แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดขึ้นมาอยู่อันดับ หก ตามหลังสเปอร์อันดับสี่อยู่ หก แต้มและยังแข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกมกันอีกด้วยส่วนหมาป่ามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนนเท่าเดิมยังรั้งอันดับที่ สิบห้า ในขณะนี้ โดยสถานการณ์ล่าสุดนั้นถือว่า Liverpool กลับมามีลุ้นท็อปโฟร์เพื่อจะคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการหน้าแบบเต็มตัวกันอีกครั้งหลังจากที่ไม่เสียประตูในพรีเมียร์ลีกสี่นัดหลังสุดโดยเก็บได้สิบแต้มจากทั้งหมดสิบสองแต้มเต็มอย่างไรก็ตามวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคมนี้ Liverpool ต้องเปิดบ้านทำศึกแดงเดือดกับทางแมนยูที่กำลังฟอร์มร้อนแรงและก็มั่นใจสุดขีดหลังเพิ่งจะคว้าแชมป์คาราบาวคัพของลีกคัพซึ่งเป็นแชมป์แรกในรอบ หก ปีของสโมสรรวมถึงเข้ารอบ แปด ทีม เอฟ เอ คัพในครั้งนี้ด้วยส่วนด้านฟันไดพูดถึงผลงานล่าสุดและก็สามสิ่งที่ Liverpool ต้องทำให้จงได้ต่อไปก่อนเจอแมนยูนะว่าเรามีโอกาสดีๆสองครั้งสุดท้ายก็ทำผลงานได้ดีเก็บคลีนชีทได้อีกครั้งนับเป็นสองสิ่งที่ต้องต่อยอดชัยชนะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในขั้นตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่เรานั้นพยายามสู้กันทุกเกมและนั่นคือสิ่งที่เราทำในวันนี้เราเห็นชัดเจนแล้วนะว่าเป็นผลงานที่ดีและสามแต้มที่คู่ควรในครั้งนี้ ผมคิดว่าเราต้องการบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ในวันอาทิตย์นี้ผมคิดว่าวันนี้เราเห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามันค่อนข้างประหม่าและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวันอาทิตย์นี้เราจะทำทุกอย่างทุกคนให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในครั้งนี้รวมทั้งเราด้วยเพราะเห็นชัดเจนแล้วนะว่าเราต้องทำงานหนักในสนามกับแมนยูที่กำลังฟอร์มดีดังนั้นเราจะฟื้นฟูร่างกายในตอนนี้เพื่อจะให้พร้อมสำหรับวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนครับ จอร์แดน แฮนเดอร์สันกัปตันทีมหงส์แดง Liverpool ไม่ได้มองการเจอกับทางวูฟแฮมป์ตันในค่ำคืนวันนี้เป็นการแก้แค้นหลังก่อนหน้านี้หงส์แดงบุกไปพ่ายแบบหมดรูปไม่ถึงหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ Liverpool เคยบุกไปพ่ายวูฟแฮมป์ตันแบบหมดรูปนะฮะ สามต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกที่โมรินิวทำให้ในเกมที่แอนฟิลด์ในค่ำคืนวันนี้หลายคนตั้งข้อสังเกตนะว่าแข้งหงส์แดงจะใช้การแก้แค้นคืนเป็นแรงจูงใจพิเศษหรือเปล่านะ อย่างไรก็ตามทางเคนโดบอกเองนะว่าความคิดนั้นไม่ได้อยู่ในหัวของนักเตะหงส์แดง Liverpool เลยมันไม่ถึงหนึ่งเดือนก่อนที่เราจะต้องเจอกับทางวูฟในเกมล่าสุดเป็นวันที่น่าจะลืมเลือนสำหรับเราและสิ่งหนึ่งที่น่าจดจำสำหรับพวกเขาซึ่งความจริงแล้วคือเราได้ลงเล่นกันอีกครั้งในค่ำคืนนี้เป็นโอกาสแต่เนิ่นๆสำหรับเราที่จะแก้ไข สองถึงสาม เรื่องให้ถูกต้อง แฮนเดอร์สันเขียนบันทึกในหนังสือโปรแกรม แต้มที่เราเสียที่โมเรนิวเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่เราเสียในวันนั้น และไม่สามารถนำมันกลับมาได้ ไม่มีทางที่เราจะเปลี่ยนแปลงบันทึกในหนังสือ ซึ่งมันจะแสดงให้เห็นถึงชัยชนะไป สามต่อศูนย์ ของทางวูฟไปตลอดหรอกนะ สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงก็คือฟอร์มส่วนตัวของเรา เพราะเรื่องสุดท้ายที่เราอยากจะทำก็คือโชว์ฟอร์มแบบเดียวกันที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ให้กับตนเอง นี่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับการล้างแค้น ผมคิดเสมอว่ามันจะเป็นความผิดพลาดเมื่อคำว่าล้างแค้นถูกใช้ในวงการฟุตบอล มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราที่จะแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เราเกี่ยวกับการคู่ต่อสู้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ทำได้ ผมไม่มีอะไรจะพูดหรอกนะ ตามความเคารพสิ่งที่คูเรนโรเปเตกีและนักเตะของเขาทำในวันนั้น และมันเป็นเพราะว่าความเคารพนี้ ผมรู้ชัดเจนแล้วว่าเราจะต้องโชว์ฟอร์มออกมาให้จงได้ดีแค่ไหน หากเราต้องการผลการแข่งขันที่ดีในครั้งนี้ นี่เป็นฤดูกาลที่ยากสำหรับเรา ไม่มีทางหลีกหนีไปจากเรื่องนี้ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะพูดซ้ำๆว่าไม่เคยขาดความพยายามเพื่อที่จะได้ผลการแข่งขันที่ไม่แข็งแกร่งเหมือนกับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ตอนนี้ที่เราแพ้ในเกมเยือนกับทางวูฟ ผมไม่คิดว่าจะมีการหรือว่าจะมีใครออกจากสเตเดียมที่คิดว่าเรานั้นสามารถทำงานอะไรให้หนักขึ้น แต่ชัดเจนแล้วว่าพวกเขาเชื่อว่าเรานั้นน่าจะเล่นได้ดีขึ้น และถูกต้องทุกประการ โชคดีมากที่เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกที่เรานั้นลงเล่นนับตั้งแต่นั้น ฟอร์มของเรานั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบ และชัดเจนนะว่ามีพื้นที่ที่เราต้องต่อยอดจากการทำงานและปรับปรุงแต่ เจ็ดจากเก้า แต้มตั้งแต่เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์และเกมเยือนที่ยากที่นิวคาสเซิลและคริสตัลพาเลซนับว่าไม่ใช่แต้มกลับมาที่แย่เลย ตอนนี้เราต้องพยายามใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดจากการพัฒนาการนี้และยกระดับมันขึ้นไปอีกสองขั้นในขณะนี้ Liverpool เผยผลประกอบการประจำฤดูกาลที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิ้นสุดในช่วงเดือนพฤษภาคมปีก่อนนะว่าสามารถโกยรายได้ได้เป็นสถิติใหม่ของสโมสรที่จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ แม้หักลบกลบหนี้แล้วจะเหลือกำไรอยู่ไม่ถึง สิบ ล้านปอนด์ก็ตามที โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาถือเป็นปีที่ดีเยี่ยมของเจอร์เก้น คล็อปป์และชาวคณะหงส์แดง เมื่อสามารถทำดับเบิลแชมป์คาราบาวคัพบวก เอฟ เอ คัพได้ พร้อมกับรองแชมป์ของทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้และแม้จะคาบเกี่ยวกับช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดจนส่งผลกระทบต่อสภาพการเงินแทบทุกสโมสร แต่ด้วยความที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในแง่ของฟุตบอลทำให้สโมสรสามารถโกยเงินรายได้ไปมากถึง ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ มากกว่าปีก่อนถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียว ในแง่ของเงินรายได้มีเพียงแค่สองสโมสรเท่านั้นที่ทำได้มากกว่า Liverpool ในรอบซีซั่นที่ผ่านมา คือ Real Madrid หกร้อยห้า ล้านปอนด์ กับ Manchester United หกร้อยสิบเก้า ล้านปอนด์ ทีนี้จำนวนเงินส่วนสำคัญตัวเลขรายได้ทั้งดังกล่าวเนี่ยของทาง Liverpool นั้นมาจากการทำสัญญากับทางแบรนด์เครื่องกีฬายักษ์ใหญ่อย่างทางไนกี้ที่ทำรายได้ด้านการตลาดของ Liverpool สูงถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามเมื่อหักค่าใช้จ่ายและเงินอื่นๆจากจำนวนเงิน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ที่เข้ามาแล้วจะเหลือกำไรก่อนจะหักภาษีที่เพียง เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นโดยยอดค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าจ้างนักเตะเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สามร้อยสิบสี่ ไปทั้งหมด สามร้อยหกสิบหก ล้านปอนด์หลังมีการขยายสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะ หก รายและย้ายเข้ามาใหม่อีก เจ็ด รายด้วยกันในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกคนครับ